ไปครับเก็บผักติ้วกินกับลาบเป็ดครับวันนี้ ลาบเป็ดลาบเป็ด
ถ่ายจริงๆอะ
ที่ไปกิน
เอานี่ครับ ทีมงานพยัคฆ์ยิ้มถอยของเราครับวันนี้
อยากยิ้มเถอะ
จะลาบเป็ดแล้วครับ
เดี๋ยวเขาเฮ็
นี่อย่าง
กบกบกบ
ดงานก็กินจัง
โอ้
อมกบยัดอม
กบ
อืม มาดูทำลาบเป็ดก่อนแล้วก่อน ว้าวโอ้โหนี่ครับต้ม ต้มคัดซีเป็ดนะครับนี่ ลาบแล้วก็ต้ม นี่ครับ หัวเป็ดหัวเป็ดท่าบีครับพี่น้องครับนี่โอ้ย ทั้งลาบทั้งย่างปิ้งหัว โอ้
ข้าวเข้าไม่ได้กินยามแรง
ยกำลังเดือดแล้วครับ
เออ
หลายขั้นตอนวันนี้ครับ
กินมาไม่ได้ถอน
นี่อาหารป่าก็มีครับ โอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ย นี่โอ้ย สุดยอดแล้วครับนี่ ยิ่งกว่าลาบเป็ดแล้วนี่ แกงหนอสัก
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เริ่มเมื่อยแล้ว
เมื่อยมือแล้วเอา
แต่แซวแซวปุ๊บเริ่มเริ่มเริ่มละเอียดอีกอะ
โอ้ยก็หั่นได้หลายตัวหนึ่งตัวใหญ่ว่าซั่น
หั่นไปเลย วิธีหั่นเอาหนังมันลงกับพื้น
ตัวเบ้อเร่อเลย
อืมหนังจีนหรือหนังฝรั่ง
เออ นั่นแหละมันจะหั่นง่าย
หนังแขก
เออมันจะหั่นง่ายกว่า
นี่โอ้โห เครื่องในก็มีครับพี่น้องครับ
ทิ้ง ทิ้งเลยพี่
กึนตับ
ข้าวคั่วหัวหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด
กินยากเกินเอาเฮ็ดล้วนๆ
ใกล้จะเสร็จแล้ว เอ้ย จะเสร็จแล้วขั้นตอนครับ
กระทะมาตัว
เสร็จแล้วเริ่มต้น
ใส่น้ำมันสักหน่อยหนึ่ง
เอา
สีเขียวหน่อยๆน่ะ
จะสุกแล้วใกล้ๆแล้วใกล้แล้วว้าว
น้ำมันนั่งแก๊ส
ตอนแรก
นี่ปิดตัวนี้
ลวนหนังก่อนครับ ลวนหนังเป็ดก่อน
เปิดไหมครับ
เอาแก๊สดับอีกโอ้เอาต่อครับพี่น้องครับ ลวนหนัง
น้ำมันมีอีกวะ
มีแต่น้ำมันเบนซิน
ปิดขวดน้อยเดียวก็พอแล้ว
ใส่น้ำมันนิดนึง นิดจริงๆเลย ระเบิดตุ้มต้อมตุ้มต้อม เอาเริ่มน้ำมันเริ่มออกแล้วครับพี่น้องครับ จากทีมงานพยัคฆ์ยิ้มถอยนะครับมหาสารคามซิตี้ อะไรวะ <laughs> โอ้ไม่ถึงขั้นตอนสักที เมื่อไรจะถึงเสร็จหรือยังรวนหนังเสร็จหรือยัง
อ้าว แล้วน้ำเกลือเทศไปแล้วลูก
รวนเหมือนเดิมครับ ลองสูตรใหม่ดูครับพี่น้อง
ไปแห้งคนหัวใหม่กันค่ะ
ลองสูตรใหม่เบิงต้องเฮ็ดคือเก่าแล้ว
สวัสดีครับ เร็วเลย สมุนไพรสมุนไพรมะนาวมะนาวนิดนึงนิดนึง
เบื่อไม่เอาไปแล้วครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วรวมไปเรื่อยๆ สูตรนี้เพิ่งเคยทำ แต่ละคามไม่เคยทำสูตรนี้
น่าจะเบื่อไข่เค็มอยู่
มันจะปั้นแล้วก็บีบน้ำมะนาว ลองสูตรใหม่สูตรนี้สูตรขอนแก่น ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง ซอยซอยซอยหั่นหั่นเครื่อง
ตอนร่วนเขาเอาน้ำต้มใส่ก่อน
ป๊าบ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 อืม
เครื่องลาบเครื่องลาบ
ถ้าถ้ามันลำนะต้องซอยหน่อย
ขั้นตอนปรุงเครื่องครับ
ขาดไม่ได้ครับ
ผงนัว เต็มที่ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หอดมาเขา
เอ้ยพูดแล้ว มันใส่ได้ใส่แท่นโซดากินเหล้า
ยังว่าตรง
ปลาแหลกปลาแหลก
ว่าใส่มาเลย
เอาคั่ว
ของที่ผม
พริกป่นนี่ก็ไม่กำหนดนะครับต้องการเผ็ดหลายก็ใส่หลาย
แต่อารมณ์นะจ๊ะ ที่สอนเลย
หนึ่งทัพพีเลยโอ้พอแล้ว ไม่สูตรตายตัวนะครับอยู่ที่ปรุงทีนี้แล้วแต่ ลิ้นใครลิ้นมันชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะครับพี่น้อง คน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 หลักซีเมือง
เนี่ยลืมใส่น้ำปลา
เนี่ยโอ้ จัว ถึงทัพพีพอ มะนาวหั่นหรือยัง
ยังไม่ได้หั่น
มะนาวไม่มีมะนาวเลยปะ
คือยังไม่ใส่ต้มเลย
เออมะนาวหรืออะไรวะเนี่ยเยอะแยะ
มาอย่างไรมันมีคนหั่นให้
โอ้
เฮ้ยซอยของเราหน่อยเย้
มะนาวเยอะแยะเลยวะ
ผมคือในซอยดีครับ
นำเข้าจาก เมืองสารคามนะครับพี่น้อง
เอามีดมาให้คอย เปิดครับ
ว้าบเข้าไปว้า
เอาเจ๊ออกกันแนว
เออ จวด
ใส่ใส่ยังไง
เป็นวิจิตรนะครับแต่ปลูกที่สารคามโอ้
เลยมันเหลือง
เปลือกบางวะ
ย
เอาว่าเอาอยู่วะ
เปลือกบางเนื้อเยอะ
ไอ้วะพี่ นี่แป้น
เดี๋ยวคงจะพอแล้วมั้งไปลูกหนึ่ง
เนี่ยน่าจะแป้น
ว้าปูน้ำไหลแท้ปะแต่ว่านี่ติดโควิดมาน้ำเยอะเลยทีนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนอกลู่นอกทาง
โควิดมาน้ำไหลเลย
คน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  ชิมเบิงชิมเบิง ลาบเสิร์ฟตามมานี่บื้นตั้นนางอชิมเบิง บื้นตั้นชิมเบิง
จะจิ้มบ่มีทอนนะพ่อ
เอามือหยุมเลย ใช่ปะ เอาอีกแล้ว เออนี่เอา
แซ่บ
แซ่บจนเลียมือ นี่แกงหน่อไม้ก็มี
ยายให้มากินหลายคนมันอร่อย
เออมามามากินน้ำกัน
ไปอย่ามาหาพี่บ้าน
นี่ ตัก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  เสร็จเรียบร้อย ใส่สมุนไพรเรียบร้อย
โอ้โหเด็ดมาก ฮ้อนเลยคุณพี่เอ้ยฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว
เฮ้ย
เอาพวกเอา
อืมสุดยอดแซ่บ
มา แต่ว่านั่งใกล้กันเราสองคนนั่งใกล้กันเมื่อคืนเราไปไหนมาไหนด้วยกันเลย
ว้ายฮ้อน อืม
ต้องใช้เจ้าของมา
บัว